ควบคุมวงโยธวาทิตนะคะ นายมาวินจำปาลอย และนายอดิศรวิหารพันธ์ค่ะ
ครับอำนวยการโดยผู้อำนวยการอดุลภูวังครับผู้อำนวยการโรงเรียนปากคาดพิทยาคมครับ เสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนปากคาดพิทยาคม
ขบวนพาเหรดนักกีฬานะคะ ในการแข่งขันกีฬาแต่ละครั้งนะคะ ทุกการแข่งขันนะคะ สิ่งที่สร้างสีสันสร้างความมีระเบียบวินัยนะคะ และสวยงามนั่นก็คือขาดไม่ได้นะคะ คือวงโยโยธวาทิตนั่นเองนะคะ ตามด้วยนะคะ ขบวนของ
ขบวนอัญเชิญนะครับ
นางสนมนะคะ นักเรียนจากโรงเรียนปากคาดพิทยาคมค่ะ
เป็นขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนะคะ จากนักศึกษาวิชาทหารนะคะ
ครับเป็นธงกองเกียรติยศครับธงชาติและก็ธงเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ ถัดจากธงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะก็
ครับ และ นักกีฬาสหแรกที่จะเคารพประธานในพิธีนะครับได้แก่สหวิทยาเขตบึงกาฬ
ค่ะ ผู้อัญเชิญป้ายสหวิทยาเขตบึงกาฬนะคะ นางสาวณัฐนิชาวิเศษพงศ์นะคะ และผู้ถือธงสหวิทยาเขตบึงกาฬ นายชยาพัฒน์บุญพันธ์ค่ะ ซึ่งสหวิทยาเขตบึงกาฬของเรานะคะ มีทั้งหมด ห้า โรงเรียนดังนี้นะคะ ได้แก่ โรงเรียนบึงกาฬนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการดรสุรสิทธิ์สิทธิอมร โรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคมนำโดยท่านผู้อำนวยการอุบลวรรณขอดคำ โรงเรียนโพทองวิทยานุสรณ์นำโดยท่านผู้อำนวยการทวัชชัยเหมวงศ์โรงเรียนหนองเข็งวิทยาคมนำโดยท่านผู้อำนวยการสุรชัยไกรรัตน์และโรงเรียนบุ่งคล้านครนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการโชคชัยชินโนนะคะ ซึ่งมีท่านผู้ผู้อำนวยการดรสุรสิทธิ์สิทธิอมร ผู้อำนวยการโรงเรียนปะโรงเรียนบึงกาฬนะคะ เป็นประธานสหวิทยาเขตค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับสหวิทยาเขตบึงกาฬค่ะ
และสหวิทยาเขตต่อไปครับที่จะเคารพประธานนะครับคือสหวิทยาเขตศรีพรเจริญ
ผู้อัญเชิญป้ายสหวิทยาเขตศรีพรเจริญนะคะเด็กหญิง พิชยาภาชัยเฉลิมนะคะและผู้อัญเชิญธงสหวิทยาเขตศรีพรเจริญนายสิทธิโชคปุรพรมนะคะซึ่งสหวิทยาเขตพรเจริญนะคะมีทั้งหมดหกโรงเรียนดังนี้นะคะโรงเรียนพรเจริญวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการดรสวัยพลพุทธาโรงเรียนศรีวิไลวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการอาทิตย์อัมภัยโรงเรียนภูทอกวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการวิไลศักดิ์อยู่พงศ์โรงเรียนประชานิมิตพิทยานุกูลนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการวิสรุตสมบัติบุญสวนโรงเรียนหนองหัวช้างวิทยานำโดยท่านผู้อำนวยการนิมิตกวีกรและโรงเรียนศรีสำราญวิทยาคมนำโดยท่านผู้อำนวยการวุฒิไกรคำแฝงนะคะซึ่งมีท่านผู้อำนวยการดรสวัยพลพุทธาผู้อำนวยการโรงเรียนพรเจริญวิทยาเป็นประธานสหวิทยาเขต ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาจากสหวิทยาเขตศรีพรเจริญค่ะ
ต่อไปครับ ทัพนักกีฬาที่จะเคารพประธาน เป็นลำดับต่อไปก็คือ โรงเรียนเซกาครับโดยท่านผู้อำนวยการปราโมทคำเพชรดี โรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยผู้อำนวยการสวัยจันอ้วน โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคมครับโดยผู้อำนวยการเดชาแสงจันทร์ โรงเรียนหนองหิ่งพิทยาครับโดยท่านผู้อำนวยการเถลิงศรีนนท์ โรงเรียนโศกามวิทยาครับโดยท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์อินทวงศ์ โรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมโดยผู้อำนวยการธงไทยชัยคำพา โรงเรียนเจ็ดสีวิทยาคารครับโดยผู้อำนวยการสุรจิตผิวงามโดยมีท่านผู้อำนวยการเถลิงศรีนนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหิ่งพิทยาเป็นประธานสหวิทยาเขตนะครับมีอีกหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมนะครับ เป็นโรงเรียนบ้านหนองแก่งทรายครับโดยมีผู้อำนวยการคาวีสุขหานะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับเข้าร่วมนะครับสังกัดสพปบึงกาฬครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาจากสหวิทยาเขตเซกาบึงโขงหลงค่ะ
โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมโดยผู้อำนวยการชวนะทวีอุทิศ โรงเรียนสีชมพูวิทยาโดยผู้อำนวยการเฉลียวชินโน โรงเรียนโพนทองประชาสรรค์โดยผู้อำนวยการเกลิกชัยศรีปัญญาโรงเรียนโนนคำพิทยาคมโดยผู้อำนวยการสากลรักชาติ
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
โรงเรียนปากคาดพิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการ อดุลพรหมวัง โรงเรียนนนคำพิทยาคมโดยผู้อำนวยการสากลรักชาติโรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยผู้อำนวยการจิรศักดิ์แก้ววันทาและ โรงเรียนสมสนุกพิทยาคมโดยผู้อำนวยการดรสศิธรวงชาลีโดยมีผู้อำนวยการอดุลพรหมวังผู้อำนวยผู้อำนวยการโรงเรียนปากคาดพิทยาคมเป็นประธานสหวิทยาเขต
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับเจ้าภาพปริชาติเกมส์นะคะในครั้งนี้คณะ นักกีฬาจากสหวิทยาเขตโซ่พิสัยปากคาดค่ะ และสุดท้ายนะคะ วงโยธวาทิตนะคะเป็นผู้ปิดรายการพาเหรดในวันนี้นะคะจากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมนะคะก็เป็นขบวนสุดท้ายนะคะในขบวนพาเหรดกองทัพนักกีฬาในครั้งนี้นะคะซึ่งลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอย่าเพิ่งกลับนะคะเรายังมีอีกหลายพิธีการนะคะโดยเฉพาะ พิธีเปิดนะคะเป็นการแสดงจากน้องๆโรงเรียนปากคาดพิทยาคมและโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมนะคะที่วันนี้นักเรียนของเรานะคะได้ฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจที่จะแสดงการแสดงนี้นะคะให้กับทุกๆท่านนะคะให้กับท่านประธานในพิธีแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดปริชาติ